มันคือกล่องอะไรคะ
ได้จริงๆอ่ะ
กล่องอะไรคะ
ได้ตัวนี้จริงๆมันได้จริงๆเนี่ยได้ออง
ตรงปกเลยใช่ไหมคะ เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย ไหนตรงปกมายกดูสิ ไหนดูสิคะ
มันได้ตัวนี้
อ๋อ ตรงปกเลย เหมือนกันเลย นี่คือกล่องสุ่ม อ๋อ บางกล่องมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ทั้งหมดน้องมีกี่กล่อง นับสิมีกี่กล่อง นี่ไงหนึ่งกล่อง
อุ้ย
กี่กล่องคะ
อันนี้
มีสองกล่องเหรอคะ อู้ทำไมเยอะแยะเลย อู้สี่กล่องเลย โอ้โห ดูสิเหมือนกันทุกกล่องไหมคะ
มาดูกันว่าจะได้ตัวที่หนูมาดูกัน
หนู
หนูอยาก
เลือกตัวไหน
หนูว่ากล่องนี้เนี่ยได้ตัว
ตัวไหน ไหนดูซิเหมือนกันไหม ข้างในเนี่ยตัวนี้สวย
นี้หนูว่าได้ตัวนี้
ดูซิแต่ละตัวมันเหมือนกันไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดีกว่าอันว่าได้อันนี้ได้สีนี้แต่นี้
อ๋อเหรอคะ
ดูกันว่าอยากได้อันที่หนู
ไหนแกะออกมาดูซิเหมือนกันไหม เหมือนกันเปล่า
ไม่เหมือน
กล่องนั้นก็น่ารัก เนี่ยตัวนี้ก็น่ารักเนี่ย
ไม่เหมือน
เนี่ยตัวนี้ก็น่ารัก
มันได้อันนี้อ่ะมันได้อันนี้มันไม่ได้อันนี้อ่ะ
อ๋อ ก็มันเป็นกล่องสุ่มเนาะ มันก็ไม่เหมือนกัน แล้วแต่เขาจะใส่ข้างในคือตัวอะไรมั่ง มีหลายตัว
ก็จั่งว่านั่นล่ะมันสิไปนอนจั่งใด